อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์เนี่ย ชาวบ้านครับก็ไปแห่กราบไหว้นะฮะบ่อบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำกลางหนองน้ำนะครับที่วัดหัวหนองแคนนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ดื่มแล้วจะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับผู้สื่อข่าวครับก็ได้รายงานว่ามีการพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในหนองน้ำวัดหัวหนองแคนหมู่สามตำบลสะบัวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นไปกราบไหว้นะครับดื่มน้ำพอดื่มไปแล้วก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับและก็ที่ทิศเหนือของวัดเนี่ยนะครับที่ที่ที่เจอบ่อน้ำแห่งนี้ก็คืออยู่ทิศเหนือของวัดเนี่ยนะครับนะฮะชาวบ้านเขาเขาไปเจอก็รายงานข่าวเข้ามาซึ่งจริงๆบ่อน้ำเนี่ยนะครับแรกเลยเนี่ยเมื่อปลายปีห้าเจ็ด
ค่ะ
อบต.หนองบัวเนี่ยเขาได้งบประมาณมา งบประมาณเนี่ยในการที่จะขุดลอกคูคลองนี่แหละ เขาก็ไปผู้รับเหมาเนี่ยก็ไปสูบน้ำออกก่อนจากจากบ่อน้ำตัวนี้สูบออกสูบออกพอหมดแล้วเนี่ยกลางกลางบ่อนั้นเนี่ยขนาดสูบออกหมดแล้วนะมันมีน้ำผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาสะอาดมาก
อ๋อ ค่ะ
กลางบ่อเลยเขาก็เลยเอาเอาไปกั้นไว้เล็กๆกั้นเอาไว้เผื่อกินเผื่อใช้นะฮะเพราะว่าเขาต้องลอกไงลอกคูคลองไงไอ้ลอกบึงลอกหนองน้ำเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้รับเหมานอนอยู่วันหนึ่งนอนก็ฝันว่ามีเทพมาฝันว่าไอ้บ่อน้ำที่เจอเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
คุณอย่าเอาเท้าไปราคุณอย่าเอาไปอันนี้ไปปะไม่ได้นะอ้าวเห็นอย่างนั้นปั๊บก็เลยนี่เลยครับผู้รับเหมาก็เลยสร้างนะฮะสร้างที่ครอบเอาไว้ชัดเจนแล้วมีสะพานเข้าไปแล้วมีชาวบ้านไปกราบไหว้เนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับมีสะพานไปตรงกลางหนองน้ำเลยนะครับชาวบ้านไปกินบางคนเป็นโรคมาเนี่ยกินแล้วหายจากโรคภัยไข้เจ็บโอ้โหก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจชาวบ้านก็ไปไหว้กันใหญ่เลยทีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเจอที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ แล้วน้ำนี่มีพญานาคไหมคะอาจารย์บ่อนี้
นะครับ บ่อน้ำนี่เขาเชื่อว่าคือเขามีรูปปั้นนะฮะพญานาคและเทพนาคาด้วยอยู่ข้างๆตรงนั้นนะครับก็คือมีเทพมาเข้าฝันไม่รู้ว่าเทพองค์ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเทพพญานาคหรือเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เรื่องเหล่านี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าได้ยินมาบ่อยนะคะอาจารย์แถวพวกแหล่งน้ำตามภาคอีสานเนี่ยเขาบอกว่ามักจะมีพญานาคอยู่
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมคะ
พญานาคนี่ก็คือเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนอีสานนี่โดยเฉพาะเขาเขาเขานับถือกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยิ่งสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะฮะออกพรรษาเนี่ย
อ่าใกล้จะถึงละค่ะ
อ่าใกล้จะถึงแล้วบั้งไฟพญานาคอ่าเฮ็ดในสิ่งที่เสือเสือในสิ่งที่เฮ็ดนะครับเนี่ยครับก็จะมีมี
ค่ะ ใช
การ
่
ไปบูชาพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าเอาละครับก็น่าจะภาพรวมข่าวนี้ก็น่าจะประมาณนี้แต่ว่าอย่างงมงายมากนะครับอย่างงมงายมาก
ค่ะ ถ้าอยากจะสุขภาพแข็งแรงจริงๆเนี่ย
ครับ
ดูแลตัวเองดีกว่านะ
ดูแลตัวเองนะไปหาหมอนะเป็นหลักออกกำลังกาย
ค่ะ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะอันนี้เนี่ยเป็นการดูแลรักษาสุขภาพหลักทฤษฎีตามวิทยาศาสตร์เลยจริงๆ
ถูกต้อง นะ เออถูกต้อง อืม ใช่
ใช่ดี
นะคะ
ใช่
ที่สุดค่ะ
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกัน